หิวเหลือเกินนะข้า ได้แต่มองซากของเจ้าลาอยู่นี่ หิวแค่ไหนก็กินไม่ได้ เมื่อไหร่เจ้าสิงโตมันจะกลับมาสักทีนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทักทายกันยามเย็นนะคะดูพี่เชอมีเลิกโรงเรียนมาแล้วค่ะโอ้พี่เชอมี <laughs> ใส่เนคไทด้วยเหรอจ๊ะที่โรงเรียนอ่ะ <laughs> ดูค่ะโอ้น้องมินดาอยู่กับเจ๊อ้วนนะคะอ่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ เชอมีจ๋าวันนี้มีนิทานมาฝากเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะอ่าถ้าอย่างนั้นรีบไปฟังกันดีกว่านะคะอ่าไปกันเลยค่ะเย้
นิทานเรื่องสิงโตกับปลาโลมา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บริเวณริมชายหาดแห่งหนึ่ง ได้มีสิงโตเจ้าป่ากำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาดอย่างสุขสำราญใจ โอ้โห วันนี้ชายหาดมันช่างสวยงามจริงๆนะ ดูสิ ท้องทะเลสีครามเชียว <laughs> เสียงของสิงโตราชสีห์ได้เอ่ยขึ้น และในขณะที่สิงโตกำลังเดินเล่นอยู่นั้น มันก็ได้หันไปเห็นปลาโลมาตัวหนึ่งกำลังดำผุดดำว่ายน้ำทะเลเล่นอย่างร่าเริงใจ ลาลาลา วันนี้น่ะทะเลคลื่นแรงดีนักนะข้าเล่นน้ำสนุกเหลือเกิน เสียงของเจ้าปลาโลมากำลังเล่นน้ำอย่างมีความสุข เมื่อราชสีห์เจ้าป่าเห็นเป็นเช่นนั้นก็จึงเอ่ยขึ้นว่า โอ้ นั่น เจ้าปลาโลมากำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสุขสำราญใจเหมือนข้าเลยนะ <laughs> เข้าไปทักทายมันหน่อยดีกว่า เพื่อจะได้เป็นเพื่อนกัน มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ <laughs> เสียงของสิงโตได้เอ่ยขึ้น ไม่รอช้า เมื่อสิงโตคิดอยากจะเป็นเพื่อนกับปลาโลมา จึงได้เข้าไปทักทายปลาโลมาว่า เน่เจ้าปลาโลมา ว่ายน้ำอย่างสุขสำราญใจเชียวนะเจ้า ข้าว่าเจ้ากับข้าน่ะน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะ เพราะว่าข้าน่ะเป็นถึงราชสีห์เจ้าป่า ส่วนเจ้าก็เป็นราชาแห่งท้องทะเล ข้าว่าเรามาเป็นเพื่อนกันไหม เวลามีอะไรเจ้ากับข้าจะได้ช่วยเหลือกันได้อย่างไรเรา <laughs> เมื่อเจ้าปลาโลมาได้ยินเช่นนั้น มันก็ตอบตกลงเป็นเพื่อนกับสิงโต ได้สิท่านสิงโต งั้นท่านกับข้าน่ะเป็นเพื่อนกันนะ และแล้ววันต่อมา สิงโตเจ้าป่าก็ได้เกิดทะเลาะกับฝูงควายป่าเข้า จึงได้วิ่งมาที่ชายหาดเพื่อขอความช่วยเหลือจากปลาโลมา เจ้าปลาโลมา เจ้าปลาโลมาเจ้าอยู่ที่ไหนกันนะ มาพบข้าบนชายหาดเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าปลาโลมา เสียงของราชสีห์ได้ร้องเรียกเจ้าปลาโลมาอยู่บนชายหาด และแล้วเมื่อปลาโลมาได้ยิน มันก็ได้ว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่ง และได้ถามสิงโตไปว่า ว่าอย่างไรท่านสิงโตเจ้าป่า ร้องเรียกข้าซะเสียงดังเชียว มีอะไรเกิดขึ้นหรือท่าน เมื่อสิงโตได้ยินเช่นนั้นจึงตอบปลาโลมาไปว่า ข้ามีเรื่องทะเลาะกับพวกควายป่านะสิ มาเจ้าปลาโลมา เจ้ามาช่วยข้าที ไม่งั้นข้าต้องแย่แน่ๆ พวกมันน่ะฝูงใหญ่มากเลยนะ เมื่อเจ้าปลาโลมาได้ยินเช่นนั้นมันก็ตกใจเป็นอย่างมาก และได้ตอบสิงโตเจ้าป่าไปว่า โธ่ท่านสิงโต ข้าน่ะคงช่วยท่านไม่ได้หรอกนะ เมื่อสิงโตได้ยินเช่นนั้นก็เกิดความโมโหปลาโลมาเป็นอย่างมาก มันจึงได้ตอบกลับไปว่า ทำไมเจ้าจะช่วยข้าไม่ได้ฮะ เจ้าปลาโลมา เจ้าเป็นเพื่อนประสาอะไรกันฮะ เจ้ากับข้าน่ะตกลงเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่หรือ นี่เพื่อนเดือดร้อน เจ้ากลับไม่คิดจะช่วยเหลืออะไรเลยฮะ เมื่อปลาโลมาได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับไปว่า นี่ท่าน ข้าน่ะยังเป็นเพื่อนของท่านอยู่เหมือนเดิมนะ และข้าก็พร้อมจะรักษาสัญญา แต่ท่านลองคิดดูสิ หากข้าขึ้นไปบนบก ข้าก็ต้องตายเลยนะท่าน ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าน่ะเป็นปลา ไม่สามารถจะอยู่บนบกอย่างท่านได้นะฮะ เมื่อสิงโตเจ้าป่าได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งไปครู่หนึ่ง และได้คิดไตร่ตรองดูว่าที่ปลาโลมาพูดมาทั้งหมดนั้นคือความจริง หลังจากนั้นสิงโตเจ้าป่าก็ได้เดินกลับเข้าป่าไป โดยไม่มีอันใดจะตอบโต้เจ้าปลาโลมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะขอความช่วยเหลือจากใคร เราต้องดูก่อนว่าเขาสามารถช่วยเหลือเราได้จริงหรือไม่ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องอีกากับเชือก กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ และวันนี้เองได้มีนายพรานคนหนึ่งออกล่าสัตว์ในป่า ช่างคันไม้คันมือมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีออกล่าสัตว์สักที ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของข้าก็แล้วกัน <laughs> ว่าแล้วนายพรานก็ไม่รอช้าได้เดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อล่าสัตว์ แต่วันนี้ช่างผิดปกตินัก ไม่มีสัตว์สักตัวออกมาให้นายพรานได้ล่าเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นายพรานจึงได้เอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย อะไรกันนี่ฮะ ข้าเข้าป่ามาจะเย็นอยู่แล้วนะ ไม่ได้สัตว์สักตัว ไก่ได้เวลาออกจากป่าแล้วสิเอาอย่างไรดีล่ะฮะจะต้องกลับบ้านมือเปล่าหรืออย่างไรเสียงของนายพรานได้บ่นให้กับความโชคร้ายของตนเองในวันนี้ และแล้วก่อนที่เขากำลังจะตัดสินใจออกจากป่าก็ได้พบอีกาตัวหนึ่งมันกำลังหาอาหารอยู่นั่นเอง โอ้นั่นอีกาเหยื่อของข้ามาแล้วอืมเอาละได้อีกากลับบ้านไปฝากลูกๆก็ยังดีนะอืม นายพรานได้เอ่ยขึ้นไม่รอช้านายพรานจึงได้จับอีกาตัวนั้นกลับบ้านไปด้วย <laughs> นี่ข้าจับเจ้าได้แล้วนะเจ้าอีกาไปกลับบ้านกับข้า โอ้อะไรกันนี่นายพรานได้โปรดได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดนะได้โปรด เสียงของอีกาได้ขอร้องอ้อนวอนต่อนายพรานแต่ก็ไม่เป็นผลในที่สุดอีกาก็ได้กลับบ้านไปกับนายพรานโดยที่นายพรานได้ใช้เชือกผูกขาของมันเอาไว้ข้างหนึ่งและหิ้วกลับบ้านเพื่อไปฝากลูกๆของเขา เมื่อนายพรานกลับไปถึงบ้านลูกๆก็ต่างดีใจเป็นอย่างมากที่พ่อจับอีกามาให้ นี่ลูกๆของพ่อดูสิพ่อมีอะไรมาฝากพวกเจ้า <laughs> อีกามามาลูกมามาดูอีกากันเร็ว โอ้โหพ่อจ๋าอีกามันช่างตัวใหญ่นักข้าขอจับได้หรือไม่เสียงของลูกนายพรานเอ่ยขึ้นด้วยความดีใจ เมื่อนายพรานได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่าได้สิลูกอ่ะนี่เจ้าลองจับมันดูนะอ่ะ และในขณะนั้นเองตอนที่ลูกของนายพรานกำลังเผลออีกาก็ได้ฉวยโอกาสแอบบินหนีไป ครั้งนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีของข้า ข้าต้องหนีตอนนี้ล่ะชึบ โอ้พ่อจ๋าอีกามันบินหนีไปแล้วพ่อเสียงของลูกนายพรานได้เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเจ้ากาได้บินหนีรอดมาได้ เมื่อเจ้ากามันบินหนีมาได้สักพักจนใกล้จะถึงรังของมันมันก็รู้สึกเหนื่อยล้าจึงได้บินช้าลง เหนื่อยเหลือเกินเกือบไม่รอดแล้วนะคะเกือบจะได้เป็นอาหารของนายพรานซะแล้ว ดีนะที่แอบฉวยโอกาสนี้มาได้ เสียงของเจ้ากาเอ่ยขึ้นด้วยความเหนื่อยล้าแต่ขณะนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเชือกที่นายพรานผูกติดขาของมันเอาไว้เกิดไปพันกับกิ่งไม้เข้า โอ้ไม่นะไม่โอ้ยทำไมข้าถึงซุ่มซ่ามอย่างนี้นะดูสิอุตส่าห์บินหนีรอดมาได้เชือกก็ดันพันกับกิ่งไม้อีกโอ้ยชีวิตข้า เสียงของอีกาเอ่ยขึ้นให้กับความโชคร้ายของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้อีกาก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้ เจ้ากาได้ติดอยู่บนกิ่งไม้นี้มาหลายวัน จนมันนั้นขาดอาหารและขาดน้ำ ในที่สุดมันกำลังจะตาย แต่ในขณะที่มันกำลังจะตายนั้น มันก็ได้บ่นกับตนเองว่า โธ่ชีวิตข้า ข้านี่มันช่างโง่จริงๆนะ อุตส่าห์บินหนีจากการเป็นทาสรับใช้ของนายพราน แต่ข้าก็ต้องมาตายเพราะความซุ่มซ่ามของตนเองแท้ๆ หากข้าระวังกว่านี้ ข้าก็คงไม่ติดบ่วงกิ่งไม้ของตนเอง เออ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นกับเรา เราควรใช้สติในการแก้ปัญหา ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่อง สมองลาที่หายไป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ได้มีสิงโตกับเสือเป็นเพื่อนรักกัน โดยที่สิงโตและเสือนั้นได้ตกลงที่จะออกล่าเหยื่อด้วยกันทุกครั้ง และมาแบ่งกันกินเป็นประจำ และแล้ววันหนึ่งสิงโตเจ้าป่าก็ได้คิดอุบายขึ้นมาว่า เน่เจ้าเสือเพื่อนรัก ข้ามีแผนการที่ดีเลยแหละ ข้าว่าเราน่ะน่าจะจัดงานเลี้ยงขึ้นมานะ แล้วก็ให้สัตว์ทั้งหลายน่ะมาร่วมงานเลี้ยง แล้วเราก็จะได้เหยื่อในงานนี้ไง เจ้าคิดว่าอย่างไรแผนการของข้า <laughs> เมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับสิงโตไปว่า โอ้ สิงโต เจ้านี่ช่างเฉลียวฉลาดเหลือเกินนะ <laughs> ดีดีดี เราจะได้มีเหยื่อมาให้เรากินถึงที่อย่างไรเรา <laughs> เมื่อทั้งสองเห็นพ้องต้องกัน จึงได้ออกอุบายเชิญสัตว์ต่างๆมาร่วมงานเลี้ยง และเมื่อถึงวันงานเลี้ยง ก็ได้มีเจ้าลาตัวหนึ่งมาที่งานก่อนพวก ท่านสิงโต ท่านเสือ ข้ามารายงานตัวก่อนใครเขาเลยนะ <laughs> ไหนล่ะงานเลี้ยงของพวกท่านน่ะ เสียงของเจ้าลาได้เอ่ยขึ้น เมื่อสิงโตและเสือเห็นเจ้าลาหลงเข้ามาในงาน จึงได้ตอบกลับเจ้าลาไปว่า มาแล้วหรือเจ้าลา แขกคนสำคัญของข้า <laughs> มา มาให้พวกข้ากินซะดีๆ ใช่ใช่มามาเป็นอาหารของพวกข้านะเจ้าลา <laughs> เมื่อเจ้าลาได้ยินเช่นนั้นมันก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก็สายไปเสียแล้ว มันวิ่งหนีไม่ทันกรงเล็บของสิงโตกับเสือ ทั้งสิงโตและเสือได้รุมตะปบมันตายทันที โอ้ ไม่นะ นี่พวกท่านหลอกข้าหรือ สุดท้ายเจ้าลาก็ได้สิ้นใจตายกลายเป็นเหยื่อของสิงโตกับเสือ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ สิงโตจึงได้บอกกับเสือไปว่า นี่เจ้าเสือเพื่อนรักข้าจะออกไปล่าเหยื่อเพิ่มนะ ระหว่างนี้เจ้าก็เฝ้าเจ้าลาไปก่อน และที่สำคัญเจ้าต้องห้ามแตะต้องเจ้าลาเป็นอันขาดเจ้าเข้าใจไหมเจ้าเสือ มิฉะนั้นเจ้าก็จะกลายเป็นอาหารของข้าเช่นกัน
เมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นจึงได้ตอบกลับสิงโตไปว่า
ได้ได้เดี๋ยวข้าจะดูแลซากเจ้าลาเอาไว้เจ้าไม่ต้องห่วงนะสิงโตเพื่อนรักเจ้าไปล่าเหยื่อมาเพิ่มได้เลย
เมื่อสิงโตได้ยินเช่นนี้ก็ได้เดินจากไปเพื่อไปล่าเหยื่อมาเพิ่มและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปจนเกือบค่ำเจ้าเสือที่เฝ้าซากของเจ้าลามันก็รู้สึกหิวเป็นอย่างมากจนทนไม่ไหว
หายหิวเหลือเกินนะค่ะได้แต่มองซากของเจ้าลาอยู่นี่หิวแค่ไหนก็กินไม่ได้เมื่อไหร่เจ้าสิงโตมันจะกลับมาสักทีนะ
เจ้าเสือได้เอ่ยขึ้นด้วยความหิวโหย สุดท้ายมันก็ได้แอบกินสมองของเจ้าลาไป
ไม่ไหวแล้ว ไหนไหนขอกินสมองของเจ้าลาหน่อยก็แล้วกันนะรองท้องไปก่อน
เมื่อเสือได้กินสมองของเจ้าลาเป็นที่เรียบร้อยในที่สุดสิงโตก็กลับมาและได้พบว่าสมองของเจ้าลานั้นหายไป สิงโตจึงได้เอ่ยถามเสือว่า
โอ้นี่สมองของเจ้าลามันหายไปเจ้าเสือเจ้าได้แอบกินหรือเปล่าฮะ
เมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นด้วยความฉลาดเฉลียวของมันจึงได้ตอบกลับสิงโตไปว่า
นี่ท่านสิงโตเจ้าลาน่ะมันมีสมองซะที่ไหนล่ะหาท่าน หากมันมีสมองน่ะมันจะโง่มาให้เรากินได้ง่ายๆหรืออย่างไรล่ะท่านลองคิดดู
เมื่อสิงโตได้ยินเช่นนั้นก็คล้อยตามไปกับคำตอบของเสือจึงได้ตอบเจ้าเสือไปว่า
เออมันก็จริงอย่างที่เจ้าว่านะเจ้าเสือ <laughs> ไอ้เจ้านี่ช่างซื่อสัตย์กับข้าซะจริงๆไม่เสียแรงที่เป็นเพื่อนรักของข้า
และแล้วสิงโตกับเสือก็ได้แบ่งส่วนของเจ้าลาที่เหลือกินกัน โดยที่สิงโตนั้นไม่รู้เลยว่าเจ้าเสือนั้นได้รองท้องด้วยสมองของเจ้าลาไปก่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีปัญญาฉลาดเฉลียวย่อมที่จะหาหนทางออกได้เสมอ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะ